สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางของฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยนะอย่าหายหลอดเอ้าฝากมาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะสำหรับ JD Jersey 2024 นะ ตัวละ 890 บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะจ๊ะก็แอดไลน์มาสั่งกันได้ย้ำตรงนี้นะ สั่งได้ผ่านทางช่องทางนี้เลยช่องทางเดียวนะจ๊ะ ที่ Line แอดของเรา @Jdumofficial นั่นเองนะจ๊ะจะหมดเขตสั่งเนี่ยก็คือวันที่ 30 เมษายนนี้แล้วจะไม่ผลิตเพิ่มแล้วนะ หมดแล้วหมดเลยสำหรับล็อตนี้ก็ฝากมาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะอ้าวไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยก็แล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มกันที่ฟุตบอลถ้วยของประเทศที่กูนี่รวยเหลือเกินแอคอาร์ตบอกคนอื่นไปทั่วอย่างตูนิเซีย <laughs> ตูนิเซียนะจ๊ะเมื่อคืนนะทางด้านของอัลฮัมมานะก็เปิดบ้านแพ้ EGS กาฟซ่าไป 0-1 ตกรอบดิวิชั่น1ของโซมาแพลบ <laughs> โซมาเลียนะจ๊ะเมื่อคืน1คู่นะเฮแกนนะจ๊ะก็เสมอกับจีนโยไป 2-2 ไปต่อที่พรีเมียร์ลีกของมาลีกันหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะเมื่อคืนนี้นะลิ้นจี่ในน้ำเชื่อมซิตี้นะจ๊ะก็เปิดบ้านแพ้กับลูกตาลลอยแก้วโลเวอร์สไป0-2 <laughs> มันมีที่ไหนเล่าเมื่อคืนนี้ทางด้านของโคโร่นะจ๊ะเสมอกับดาวดำแบล็กสตาร์ไป 2-2 ไทยลีกของเรากันหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะคู่ตกค้างนะการท่าเรือก็แพ้คาบ้านให้กับเชียงรายยูไนเต็ดไป 1-2 อีนี้มาต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียซูเปอร์ลีกนะจ๊ะรอบเพลย์ออฟนะยักษ์หน้าและก็ยักษ์เอวเตะกันเมื่อคืนนะจ๊ะโอดิชาต่อเวลาเฉือนเคราลาบลัสเตอร์ไป2-1นะจ๊ะยักษ์หน้าและก็ยักษ์เอวลีกฝรั่งเศสนีสก็ถล่มลอริยอง 3-0 บุนเดสลีกาเยอรมันนะจ๊ะไอแทร็กแฟรงก์เฟิร์ตก็เอาชนะเอาส์บวกสบายๆเลย 3-1 กัลโช่เซเรียอาอิตาลี 2 คู่เมื่อคืนเจนัวแพ้ลาซิโอ 0-1 กายารีเสมอยูตุส 2-2 และปิดท้ายที่ลาลิกาสเปนแอตเลติกบิลเบากับกรานาดาแบ่งแต้มจากเสมอกันไป 1-1 อันนั้นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้เราไปดูข่าวคราวนะครับฟุตบอลกันบ้างกันแล้วกันนะพวกแกนะข่าวนี้มาจากเลอกิฟในฝรั่งเศสสื่อดังของบ้านเขาเลยเนี่ยนะแต่จะดำย้ำตรงนี้อันนี้ฟังหูไว้สัก 5 หูก็แล้วกันนะจ๊ะเรื่องราวเนี่ยมันรายงานออกมาจากเลอกิฟเขาบอกว่าซินดีนซีดานหรือว่าซิซูเนี่ยนะตำนานนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสและอดีตผู้จัดการทีมชื่อดังของเรอัลมาดริดเนี่ยนะสนใจอยากจะมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าการไปทำงานที่บุนเดสลีกาเยอรมันกับบาเยิร์นมิวนิกซะอย่างนั้นเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยบาเยิร์นเขาก็สรรหาคนมาคุมทีมต่อจากโทมัสทูเคิลใช่ไหมชาบิอลอนโซกุนซือทีมแชมป์บุนเดสฤดูกาลนี้กับเลเวอร์คูเซ่นปฏิเสธไปเรียบร้อยพร้อมอยู่เลเวอร์ต่อซีซั่นหน้ายูเลียนนาเกิลส์มันอดีตที่เคยคุมบาเยิร์นแล้วโดนบาเยิร์นเด้งออกไปเนี่ยก็รับงานกับเดฟเบย์ด้วยการยืดสัญญาถึงปี 2026 เรียบร้อยในการคุมทีมชาติเยอรมันนั่นทำให้ตอนนี้เนี่ยตัวเลือกน้อยลงไปเรื่อยๆก่อนหน้านี้ตกเป็นข่าวกับโจเซ่มูรินโญ่บาเยิร์นมิวนิกก็ปฏิเสธบอกว่าเอ้ยไม่จริงแล้วก็เลยเป็นข่าวกับซีดานตอนนี้นั่นเองนะโดยซิซูเนี่ยว่างงานตั้งแต่แยกย้ายกับมาดริดในฤดูกาล 2020-2021 หลังจบฤดูกาลนั้นนั่นเองนะและในวัย 51 ปีก็ยังไม่ได้รับงานคุมทีมที่ไหนเลยนั่นเองแต่ก็ถูกยกย่องเหลือเกินว่าเป็นกุนซือที่เก่งกาจมากเพราะพามาดริดเนี่ยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ถึง 3 สมัยเลยในยุคที่เขาทำงานกับมาดริดนั่นเองนะโดยเลอกิฟเนี่ยเขารายงานออกมาแบบนี้เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะซีดานเนี่ยไม่ได้มองไปที่การคุมทีมบาเยิร์นมิวนิกเลยและเล็งไปที่การร่วมงานกับกลุ่มทุนใหม่อย่างเอเนออสของเซอร์จิมแรดคลิฟที่แมนยูไนเต็ดมากกว่าเลอกิฟเขารายงานแบบนี้เขาบอกว่ายอดทีมจากเยอรมันเนี่ยนะกระตือรือร้นมากๆเลยในการที่อยากจะได้ตัวเซเนดินซีดานไปคุมทีมบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยนะแต่ผู้จัดการทีมที่เคยคว้าแชมป์ยุโรป 3 สมัยอย่างซีดานก็ยังไม่ได้มีท่าทีเกี่ยวกับเรื่องนี้เขารู้ดีแหละว่าบาเยิร์นเนี่ยนะเป็นทีมใหญ่ในบุนเดสลีกาและมีโอกาสจะคว้าแชมป์ทันทีในฤดูกาลแรกที่เข้าไปทำงานแต่ซีดานยังกังวลเรื่องของภาษาเยอรมันและการใช้ชีวิตในแคว้นบาวาเรียซึ่งอาจจะเป็นอุปสรรคสำคัญต่อครอบครัวของซีดานก็เป็นได้แต่ตอนนี้อินีออสเองเนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้นในการอยากจะดึงซีดานมาคุมทีมแมนยูไนเต็ดและเริ่มต้นยุคใหม่ของสโมสรแม้ว่าซีดานจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แต่ความเข้าใจในภาษาอังกฤษก็น่าจะง่ายกว่าภาษาเยอรมันนะนั่นก็คือเหตุและผลที่เลอกิฟเขารายงานว่าซีดานมองไปที่การทำงานกับแมนยูไนเต็ดมากกว่าบาเยิร์นมิวนิกนะ แฟนยูไนเต็ดอ่ะก็ต้องรอดูแล้วกันนะว่าซีดานจะเสี่ยงพวงมาลัยเลือกคุมทีมไหนในช่วงจบฤดูกาลนี้เริ่มต้นฤดูกาลหน้าหรือยังอยากจะว่างงานต่อไปเพราะชิวๆและชีวิตศิลปินลูกหนังมันก็ไปเรื่อยๆและตามทางของเขานั่นเองนะอ้าวเมื่อวานจะนำเซาซีไปให้ฟังเรื่องของการยกเลิกนัดรีเพลย์ของฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอย่าง FA Cup ตั้งแต่ฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปเนี่ยนะทีแรกเราก็คิดไว้มองในมุมเดียวเนาะดีละไอทีมใหญ่ๆเนี่ยมันจะได้มีเวลาหยุดพักเพื่อไปเตรียมทีมลุยฟุตบอลยุโรปหรือจะได้ลดแมตช์การแข่งขันลงไปแต่พอมองอีกมุมนึงล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้เดลี่เมลเขารายงานเพิ่มเติมไว้เขาบอกว่าตอนนี้สโมสรในลีกตั้งแต่แชมเปี้ยนชิพลงไปจนถึงนอกลีกเนี่ยที่มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขัน FA Cup เนี่ยอาจจะตัดสินใจบอยคอตไม่ส่งทีมเข้าแข่ง FA Cup ฤดูกาลหน้าก็ได้เพราะว่าไม่พอใจ FA กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ไปตกลงกันเองว่าเฮ้ยจะยกเลิกนัดรีเพลย์ตั้งแต่ฤดูกาลหน้าเพราะอะไรเพราะเจ้าของทีมเองประธานสโมสรรวมไปถึงผู้เล่นสตาฟโค้ชของทีมล่างๆเนี่ยเขาก็อยากมีนัดรีเพลย์เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันจะส่งผลต่อระบบการเงินของเขานั่นเองแล้วก็เป็นการตัดสินใจที่แบบม่อมแม่มกันเองไม่ยอมมาปรึกษาทีมลีกล่างด้วยของพรีเมียร์ลีกกับ FA นั่นเองนะซึ่งเรื่องนี้ EFL ที่เป็นคนจัดการแข่งขัน English Football League ก็คือนับตั้งแต่แชมเปี้ยนชิพลงไปถึงนอกลีกเนี่ยเขาไม่พอใจอย่างมากเลยเพราะว่าไอ้นัดรีเพลย์เนี่ยมันสำคัญเพราะมันจะส่งเสริมเรื่องการเงินเรื่องค่าแบ่งตั๋วเรื่องของค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดแล้วก็ทำให้นักเตะในลีกล่างๆเนี่ยได้มีโอกาสเจอกับผู้เล่นระดับโลกระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกเนี่ยอาจจะถึง2เกมเลยด้วยนั่นเองนะทำให้ตอนนี้ลีกล่างเขาเตรียมจะบอยคอตแล้วแต่ถ้าไม่บอยคอตก็อาจจะแสดงพลังหนักแน่นในการต่อต้านเรื่องนี้ด้วยการออกแถลงการอย่างเป็นทางการนั่นเองซึ่งหลายสโมสรทำแล้วด้วยนะสโมสรอย่างเคมบริดจ์ยูไนเต็ดนะเจ้าวีแกนแอตเลติกนิวพอร์ตนะเลตันโอเรียแล้วก็ปอร์ตเวลพวกนี้ปล่อยแถลงการแสดงความไม่พอใจการตัดสินใจยกเลิกนัดรีเพลย์ FA Cup ออกมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองเอารอดูแล้วกันนะทำอะไรไม่ปรึกษาลีกล่างเจ๊ดำก็ลืมมองมุมนี้ไว้เมื่อวานนี้ก็คิดว่ามันก็น่าจะดีแต่พอคิดมุมนี้ว่ะความคลาสสิกมันก็หายไปนะแต่นั่นแหละโลกเราในยุคปัจจุบันบางทีความคลาสสิกมันก็ไปไม่ได้กับ ยุคปัจจุบันหรือว่า modern ฟุตบอลนั่นเองก็ต้องรอดูว่าจะจบยังไงสำหรับเรื่องนี้นะว่าเดี๋ยวเซาซีฟังเรื่อยๆกันแล้วกันถ้ามีอัปเดตนะจ๊ะอ่ะไปต่อกันที่พวกพี่ๆหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะพี่บุญพามาหามตั้งแต่เจอโพลิแชมป์ด้วยกันเรารู้สี่แชมป์ด้วยกันรู้สี่แชมป์ด้วยกันได้ครับครับเดี๋ยวเราอยู่แล้วตกแล้วครับตกแล้วบิบลีก็ตามหลังเพื่อนจะได้อยู่จบไปรับลาเยอะความดึกแชมป์ก็ถือว่าไม่กี่เหรียญได้กระดอกกลับไปก็ได้ครับพี่น้องกัน ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดเยนคล็อปกุนซือ the normal one ของหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยก็บอกชัดเจนบอกว่าเขาไม่ได้วิตกกังวลเลยไม่ได้ซีเรียสด้วยกับผลงานการทำประตูของบังโมโมซาลายักหน้ายักเอวที่ฟอร์มตกลงไปในช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยโมซาลาเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักมากในเกมล่าสุดที่เฉือนอตาลันตา 1-0 แต่ไม่พอต่อการทำปาฏิหาริย์เข้ารอบรองชนะเลิศยูโรปาลีกนั่นเองเพราะว่ายิงจุดโทษเข้าไปหลังจากนั้นมีโอกาส 2-3 ครั้งแต่ก็ปล่อยโอกาสหลุดลอยไปนั่นเองนะโดย JK สัมภาษณ์แบบนี้หลังจบเกมนั้นแล้วลิเวอร์พูลตกรอบเนี่ยนะ อัวว่าอัวก็ไม่ได้กังวลอะไรบังโมเป็นพิเศษหรอกนะกองหน้าก็แบบนี้แหละอัวรู้อยู่แล้วเดี๋ยวเราก็ผ่านช่วงเวลานี้ไปทุกคนต้องผ่านช่วงเวลาแบบนี้อยู่แล้วนี่คือหนึ่งในนักเตะที่มีประสบการณ์ที่ดีที่สุดในทีมเราเลยมันไม่ใช่ว่าบังโมไม่เคยยิงพลาดมาก่อนนะมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเกมแหละจังหวะการจบสกอร์อะไรแบบนี้นะแต่จุดโทษถือว่าเป็นจุดโทษที่ยอดเยี่ยมมากๆจังหวะถัดมาที่ยิงพลาดมันก็แค่โชคร้ายนะโอกาสแบบนี้มันมีเข้ามาเรื่อยๆเพราะนั้นอัวไม่มองว่าเป็นเรื่องใหญ่หรอกและอัวก็ไม่ได้กังวลด้วยซ้ำไปนะเราสร้างโอกาสได้ไม่มากพอนะเพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามมากขึ้นไปอีกเพราะนั้นชัดเจนแหละเราต้องยิงประตูกดดันคู่ต่อสู้ให้คู่ต่อสู้หวั่นไหวแต่มันไม่เกิดขึ้นก็เท่านั้นเองนะเราก็โอเคกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ตรงนี้เพียงแต่ว่าทุกคนต้องผ่านไปให้ได้นั่นก็คือบทสัมภาษณ์จากเยครอปนั่นเองนะจ๊ะก็ออกมาปกป้องลูกรักอย่างโมซาลาซึ่งนำก็เห็นด้วยนะมันก็มีวันที่ดีวันที่แย่นะฟุตบอลเป็นเรื่องปกติแต่ว่าบางคนเนี่ยก็ไปยึดติดแล้วก็ไปเสพติดกับปาฏิหาริย์เสพติดกับชัยชนะมากจนเกินไปหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แล้วแต่มุมมองคนก็แล้วกันแต่ส่วนตัวเจ๊ดำมองว่านี่คือเยครอปที่ทำลิเวอร์พูลมาตลอด 8-9 ปีตรงนี้ให้มายิ่งใหญ่ในทุกวันนี้ได้เพราะนั้นเขาควรได้รับเครดิตมากกว่าที่เป็นอยู่สำหรับแฟนลิเวอร์พูลหลายคนที่ยึดติดแต่ผลการแข่งขันนะจ๊ะอ่ะทีนี้บอสพูดไปแล้วมาดูกัปตันทีมอย่างเวอร์จิลเดอะมองฟานไดพูดบ้างแล้วเขาบอกว่าเขาได้ออกมากระตุ้นลูกทีมบอกว่าต้องลุยเต็มที่ใน 6 นัดที่เหลือของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพราะนี่คือสิ่งสุดท้ายที่จะทำให้เยอร์เกนคล็อปได้แล้วในฤดูกาลสุดท้ายของ JK ที่ลิเวอร์พูลนั่นเองนะโดยตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ค่อยๆทยอยตกรอบไปอย่างที่รู้กันเนาะก็พลาด FA Cup แพ้ยูไนเต็ดในแดงเดือดเนาะพลาดยูโรปาลีกแพ้อตาลันตาแล้วในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ที่มีลุ้นอยู่ก็ตามหลังแมนซิตี้แล้วไม่ได้กุมชะตาชีวิตตัวเองอีกต่อไปในการลุ้นแชมป์แต่ไม่ฟานไดได้ออกมาสัมภาษณ์แบบนี้นะครับว่า อย่างแรกเนี่ยเราต้องให้เครดิตอตาลันตาเขาเพราะความเสียหายที่เราแพ้คาบ้านสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเล่นได้อย่างยอดแย่เลยพวกเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะฉะนั้น พวกเขาสมควรได้เข้ารอบแล้วนะสัปดาห์นี้เรามีความยากลำบากที่ต้องเจอเยอะเกินไปหน่อยเกมนี้มันก็ดีแหละเราก็สู้ได้อย่างยอดเยี่ยมแต่เราชนะยังไงวะให้มันไม่เหมือนชนะเพราะเราตกรอบซะอย่างนั้นเอาเป็นว่าเราต้องลืมมันทุกอย่างและเปลี่ยนแปลง move on ต่อไปสุดสัปดาห์นี้เราจะไปลอนดอนไปเยือนฟูลแลมไปเต็มที่เรามีหน้าที่ความรับผิดชอบอีกเยอะแยะที่รอเราอยู่เพราะฉะนั้นเราอยากจะคว้าแชมป์ด้วยนะทุกคนต้องพยายามช่วยกันเป็นครั้งสุดท้ายเป็น last dance นะครับพี่ JK และนี่คือความรู้สึกของไดในตอนนี้เราพยายามอยู่แล้วเรามีโอกาสเยอะแยะแต่เราทำไม่ได้หลายครั้งเราเร่งเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราต้องทำให้ดีกว่าสัปดาห์ที่แล้ว นั่นคือเวอร์จิล เดอะมองฟานไดออกมากระตุ้นลูกทีมในสุดสัปดาห์นี้จะต้องเจอกับฟูลแลมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะจ๊ะอ่ะไปดูอีกหนึ่งคนที่ออกมาเรียกร้องให้พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะช่วยจัดตารางการแข่งขันให้มันเอื้อกับทีมในอังกฤษหน่อยนะเวลาจะไปเล่นบอลยุโรปเนี่ยไม่ใช่ว่าตกรอบแล้วจะมาอ้างอะไรสำหรับมิเกล อาร์เตต้ากุนซือมาดเข้มของไอ้เป็นใหญ่แฟนเนียงอาร์เซนอลนั่นเองนะจ๊ะโดยล่าสุดเนี่ยพวกเขาตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะว่าแพ้ไบเยิร์นมิวนิกไม่พอลิเวอร์พูลกับเวสต์แฮมก็ตกรอบยูโรปาลีกเพราะว่ามีเกมกลางสัปดาห์ที่หนักแน่นหนาแน่นแอดเลยนะแล้วก็ทำให้เหมือนแบบความสดเนี่ยสู้กับทีมจากลีกอื่นไม่ได้นั่นเองโดยอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์แบบนี้นะตอนที่ต้าเช็คตารางการแข่งขันของบาเยิร์นเนี่ยนะแล้วก็มาเทียบกับตารางการแข่งขันของเราเนี่ยโอ้โหจำนวนเกมที่พวกเขาต้องลงเล่นเนี่ยน้อยกว่าเราชัดเจนนะแล้วเขาก็พักนักเตะไป10คนเมื่อ9วันก่อนแล้วก็พักเพิ่มอีกนะเมื่อ3วันที่แล้วเนี่ยเพราะมันต่างกับอาร์เซนอลชัดเจนเลยนะในลีกของยุโรปลีกอื่นๆเนี่ยนะเขาสามารถยกเลิกเกมหรือเลื่อนเกมให้มาเตะไวขึ้นเพื่อให้นักเตะในทีมลีกของตัวเองเนี่ยมีเวลาพักสำหรับฟุตบอลยุโรปมากขึ้นแต่พรีเมียร์ลีกไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วมันกลายเป็นว่ามันเพิ่มความกดดันให้กับทีมของเรามากไปอีกอันนี้ต้าไม่ได้ออกมาแก้ตัวนะแต่นี่คือ fact เลยคือข้อเท็จจริงเลยเพราะนั้นเนี่ยนะถ้าอยากลงแข่งขันในเงื่อนไขเดียวกับลีกอื่นๆเนี่ยนะเราต้องได้รับวันที่พักฟื้นมากกว่านี้อย่างน้อยควรจะได้วันที่พักเท่ากันนั่นคือสิ่งที่เราพอจะทำได้เดี๋ยวต้องรอดูว่าพรีเมียร์ลีกจะว่ายังไงเพราะฤดูกาลหน้าเนี่ยแชมเปี้ยนส์ลีกเพิ่มทีมแล้วก็เพิ่มนัดการแข่งขันเข้าไปอีกเพราะนั้นดูแล้วงานนี้วุ่นวายไม่เลิกแน่จากพรีเมียร์ลีกเองก็ถือว่าเป็นเรื่องการแข่งขันเนี่ยก็เป็นขุมทรัพย์เงินเรื่องลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดนะเรื่องของความนิยมและ engagement ต่างๆเนี่ยทำให้พรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่ดูได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกแต่ผลงานก็อย่างที่เราเห็นนั่นแหละจ้าเอาไปดูกันที่กุนซือหัวสวยอะอริกเทนฮากของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะหรือว่าไอโลนของอาจารย์กุ๊กเขานะล่าสุดเทนฮากเปิดเผยแล้วว่าอเลฮันโดนิวเดอะมุงกานาชายการาโชปีกทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยนะออกมาขอโทษเรียบร้อยหลังจากมือลั่นหรือเปล่าไม่แน่ใจไปกดไลค์โพสต์ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การเปลี่ยนตัวของเทนฮากในเกมที่ยูไนเต็ดเจอกับบอร์นมัธเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้มันจะมีมาร์โกบริดซึ่งเป็นอินฟลูแมนยูไนเต็ดทางอังกฤษเนี่ยเขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์เทนฮากว่าเฮ้ยเปลี่ยนตัวได้ยังไงทำไมตัวที่ห่วยกว่าการาโชไปโดนเปลี่ยนออกสุดท้ายการาโชคือแพ้รับบาปอย่างนั้นอย่างนี้แล้วมีคนไปเห็นแล้วก็แคปออกมาเรียบร้อยว่าการาโชไปกดไลค์โพสต์นี้นั่นเองเล่นเอาหลายแล้วฝ่ายเนี่ยก็มองว่าจะหมดอนาคตกับยูไนเต็ดหรือเปล่าแต่เปล่าจ้ะเทนฮากออกมาสัมภาษณ์เรื่องนี้เรียบร้อยแล้วก็จบไปเลยนะโดยเทนฮากบอกแบบนี้บอกว่าน้องกานาเนี่ยยังเป็นนักเตะที่อายุยังน้อยแล้วก็ต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยนะสุดท้ายแล้วเขาขอโทษแล้วเราก็ move on กันไปก็แล้วกันนะสำหรับเรื่องที่มันเกิดขึ้นไปเนี่ยนะก็ถือว่าจบเรียบร้อยสั้นๆง่ายๆแบบนี้เลยนะโดยการโชว์ฤดูกาลนี้เล่นไป42นัดในธุรการให้กับยูไนเต็ดและยิงไป9ประตูแต่ก็มีช่วงเวลาที่ดีสลับแย่ตามสไตล์วัยรุ่นแค่อายุ19ปีเท่านั้นเองนะรอดูแล้วกัน move on กันต่อไปนะส่วนใครที่บอกว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาแคมป์แตกหรือเปล่าเหมือนตอนยุคCR7 อยู่ยุคเจดอนซันโชเดี๋ยวปรับตัวหรือเปล่าล่าสุดเทนฮากประกาศชัดเจนบอกว่า move on เรียบร้อยจ้า ไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นข่าวดีแล้วก็เริ่มต้นยุคใหม่ของแมนยูไนเต็ดอย่างชัดเจนขึ้นเลยเรื่อยๆนะจ๊ะในยุคของเซอร์จิมแรดคลิฟและกลุ่มทุนอีเนออสนะเมื่อยูไนเต็ดเนี่ยประกาศแต่งตั้งเจสันวิลค็อกนะอดีตผู้อำนวยการกีฬาของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยนะแล้วก็อดีตผอ. อะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เป็นอดีตปีกชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกของแบล็กเบิร์นโรเวอร์สในฤดูกาล 1994-1995 ด้วยนั่นเองเนี่ยนะก็เข้ามาเป็นผู้อำนวยการเทคนิคคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดเรียบร้อยนะและหน้าที่หลักของเจสันวิลค็อกนั่นคือวางแผนการซื้อขายผู้เล่นรวมไปถึง recruit หรือว่าสรรหาบุคลากรเข้ามาทำงานกับสโมสรและนักเตะอะคาเดมี่ด้วยนั่นเองถือว่าเป็นหนึ่งจุดสำคัญของสโมสรในยุคหลังๆเลยก็ว่าได้นั่นเองนะโดยเขาเนี่ยจะเข้ามาทำงานร่วมกับแดนแอชเวิร์ดและจะเข้ามาเป็นผู้อำนวยการกีฬาให้กับแมนยูไนเต็ดและก็จะทำงานภายใต้ CEO คนใหม่อย่างโอมาแบราดาที่ย้ายมาจากซิตี้เหมือนกันนั่นเองนะโดยวิลค็อกซ์นะก็ถือว่าเป็นเบื้องหลังให้กับแมนซิตี้ถึง 11 ปีนะเป็นโค้ชชุดเยาวชนแล้วก็ไต่เต้าไปเป็นถึงผอ.อะคาเดมี่แล้วก็สนิทสนมเป็นอย่างดีกับโอมาแบราดา CEO คนใหม่ของแมนยูไนเต็ดนั่นเองนะจ๊ะเอาตามนี้นะหน้าที่หลักๆเลยก็คือสรรหาบุคลากรนักเตะสตาฟโค้ชเข้าสู่ทีมชุดใหญ่และอะคาเดมี่เพราะนั้นถ้าซื้อมาห่วยขายไปแย่ขาดทุนขาดเทินอีตาวิลค็อกนี่ต้องรับผิดชอบนะจ๊ะอันนี้จะดำบอกให้ฟังเพราะว่าเผื่อหลายคนหาว่าเอ๊ะใครว่าซื้อตัวผู้เล่นขายตัวผู้เล่นนี่แหละหลังจากนี้จะเป็นอีวิลค็อกนี่แหละนะอ่ะไปต่อกันที่พี่บ่าวกาเซมิโร่หรือว่ากาเซมิโร่กันหน่อยแล้วกันนะจ๊ะกองกลางที่ตอนนี้โดนทึกทักเหลือเกินว่าหมดสภาพแล้วของแมนยูไนเต็ดและทีมชาติบราซิลเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเนี่ยนะเคยเห็นคาร์โล อันเชล็อตติกุนซือพี่แจ้มาดขรึมของเรอัลมาดริดเนี่ยร้องไห้มาแล้วตอนนี้เขาประกาศอยากจะย้ายออกจากมาดริดนั่นเองนะโดยกาเซมิโร่หรือพี่บ่าวเนี่ยนะจ๊ะก็ไปออกรายการทีวีช่องหนึ่งของสเปนเขาเนี่ยนะเมื่อคืนวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยนะและเขาก็ให้สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าก็ กาเซมินี่คว้าแชมป์ทุกอย่างมาแล้วนี่ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะลุยต่อแต่ว่าอยากได้ความท้าทายใหม่ๆที่สิ่งใหม่ๆต้องเข้ามาดิทีนี้นี่มาดริดก็คงไม่ปล่อยให้กาเสมย้ายทีมง่ายๆทีนี้เนี่ยกาเสมเองอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วอยากได้เล่นทีมอื่นบ้างในยูไนเต็ดนี่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยตั้งแต่วันแรกที่กาเสมอยากย้ายทีมนี่ทีนี้กาเสมก็ตัดสินใจหลังคว้าแชมเปี้ยนลีกได้ไม่นานเนี่ยก็บอกว่าเวลาของกาเสมกับมาดริดจบแล้วนี่อายุก็เหมาะสมในการย้ายแล้วนี่ก็อยากจะเติบโตต่อไปในการตัดสินใจก็ไม่ยากเลยนี่หลังจากนั้นพอซ้อมเสร็จเรียบร้อยนี่ก็เหลือแค่เซ็นสัญญากับยูไนเต็ดนี่กาเสมก็เลยไปคุยกับพี่อันเจ้เขาพี่อันเจ้รู้แบบนั้นพี่อันเจ้ก็ค่อยๆร้องไห้ออกมาแล้วก็บอกว่าอุ้ยอันเจ้ไม่อยากให้กาเสมย้ายนี่เพราะว่าอันเจ้รักกาเสมมากๆเลยนั่นคือสิ่งที่ทำให้กาเสมตกใจเหมือนกันที่พี่อันเจ้ร้องไห้ออกมานี่นั่นคือบทสัมภาษณ์ของกาเซมิโร่หรือว่ากาเซมิโร่นั่นเองแต่ตอนนี้นี่กำลังเผชิญแบบโอ้โหมรสุมเหลือเกินเพราะฟอร์มการเล่นในช่วงหลังนี้ก็ตกลงไปแบบน่าใจหายนั่นเองหลายคนก็ว่าแบบนั้นนะมาต่อที่ไอ้หมุนกันหน่อยแล้วกันอันโตนี่นะจ๊ะปีกทีมชาติบราซิลของแมนยูไนเต็ดนะจ๊ะฤดูกาลนี้33นัดพวกยิงไป2ลูกในทุกรายการเลยนะโดยวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากแต่ช่วงหลังกลับมาเป็นที่รักของแฟนยูไนเต็ดเพราะยิงตีเสมอใน FA ครับแดงเดือดนั่นเองนะรอบก่อนรองชนะเลิศแล้วก็ทำให้ยูไนเต็ดพลิกกลับมาชนะ 4-3 เข้ามารอบรองชนะเลิศและพรุ่งนี้จะเจอโคเวนทรีในรอบ semi-final นั่นเองนะจ๊ะและนเจ้าตัวให้สัมภาษณ์กับ MUTV สถานีโทรทัศน์อย่างเป็นทางการของยูไนเต็ดว่าเขาเริ่มพอใจฟอร์มการเล่นของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆแต่ยังคงจะทำงานหนักต่อไปนั่นเองนะโดยหมุนให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าตอนนี้หมุนน่ะมีความสุขกับฟอร์มของตัวเองมากเลยฮะมึงถามแฟนบอลด้วยไอ้หมุนนั่นแหละฮะหมุนทำงานหนักมากในทุกวันนะเพื่อสิ่งนี้นะฮะตอนนี้หมุนซ้อมหนักติดต่อกันมาหลายเดือนมากฮะและหมุนเริ่มพอใจกับฟอร์มแล้วแต่หมุนยังจะพัฒนาต่อไปในทุกๆเกมนะฮะรู้เลยฮะมีหลายจุดที่หมุนพัฒนาได้นะและกำลังทำงานหนักในส่วนนี้อยู่หมุนดีใจนะฮะที่หมุนเนี่ยดีขึ้นในทุกๆเกมที่เกิดขึ้นนะฮะ ตามนี้ฮะพี่ๆฮะโอ้เวียนหัวเลยอ่ะไปต่อกันที่หนึ่งคนที่ไม่คืนฟอร์มเลยนั่นคือมาคัสเดอะเมาแรชฟอร์ด MBE นั่นเองจ๊ะล่าสุดเนี่ยนะบาสเตียนสพายสไนเปอร์ <laughs> บาสเตียนชวายสไตเกอร์เนี่ยนะอดีตกองกลางตำนานทีมชาติเยอรมันไบเยิร์นมิวนิกแล้วก็แมนยูไนเต็ดเนี่ยนะออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการ The Overlap ของแกรี่เนวิลนะจ๊ะคนคุ้นเคยแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษของแมนยูไนเต็ดซึ่งเป็นตำนานของยูไนเต็ดเหมือนกันเนี่ยนะเขาบอกว่าเรื่องของแรชฟอร์ดเนี่ยจะเล่นได้ดีกว่านี้แต่ต้องมีคนเปิดป้อนหรือสร้างโอกาสให้กับแรชชี่นั่นเองนะโดยฤดูกาลที่แล้วเนี่ยยิงไป30ลูกฤดูกาลนี้พวกเพิ่งยิงไป8ลูกแล้วก็มีดราม่าเยอะแยะไปหมดนอกสนามเนี่ยนะโดยชวายนี่ให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าชวายว่าเขาน่าจะอยู่ในทีมที่ดีกว่านี้นะเขาน่าจะได้รับบอลในช่วงเวลาที่ดีช่วงเวลาที่เหมาะสมอ่ะต้องมีตัวเปิดป้อนให้เขาชวายอยากเห็นแบบนั้นนะช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะก็ถ้าเล่นในทีมที่แตกต่างออกไปฟอร์มการเล่นมันก็คงจะดีกว่านี้นะก็ถือว่าอาจจะยกระดับตัวเองขึ้นมาได้อีกหน่อยนึงชวายเองเนี่ยนะมองว่าน้องแรชชี่เนี่ยเป็นตัวตัดสินเกมให้กับยูไนเต็ดได้เลยเพียงแต่ว่าช่วงหลังเขาไม่ได้ทำแบบนั้นบ่อยๆนะก็รอดูแล้วกันซึ่งถ้าชวายนี่มองว่าแรชชี่ต้องลงเล่นในทีมที่มีตัวเปิดป้อนหรือว่าดีกว่านี้ย้ายทีมเลยเชื่อเจ๊แรชฟอร์ดเอาสัก 70-80 ล้านปอนด์กูเอาแล้วมึงย้ายทีมซะไปอยู่ทีมที่มันดีกว่านี้บอสแหมเก่งเหลือเกินในช่วงหลัง ทีนี้มาต่อที่มาริซิโอ โปเชตติโน่นะจ๊ะกุนซือร่างอวบของฐานอากาศรักอย่างเชลซีนะจ๊ะล่าสุดออกมาเปิดเผยแล้วว่านัดประชุมทีมเรียบร้อยนะหลังจากเหตุการณ์ที่แย่งกันยิงจุดโทษแล้วก็สร้างความขุ่นเคืองใจให้กับแฟนบอลเชลซีทุกหย่อมย่าเลยนะและก็เน้นย้ำเลยว่าต้องรักษาวินัยแล้วก็กฎกติกาของทีมนั่นเองนะจ๊ะโดยพอสเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่ออีกรอบหนึ่งหลังจากประชุมทีมเรียบร้อยในเกมที่ถล่มชนะเอเวอร์ตันไป 6-0 แต่คนไม่พูดถึงฟอร์มการเล่นเลยไปพูดถึงช็อตที่โนนี่มาดูเอเก้นิโคลัสแจ็กสันแย่งโคพาเมอร์เดินหนาวเหน็บยิงจุดโทษซะอย่างนั้นนะจ๊ะโดยลุงพอสได้สัมภาษณ์แบบนี้ก็บอกว่าก็พูดไปแล้วชัดเจนเลยประชุมกันเลยกับนักเตะสตาฟโค้ชด้วยผู้อำนวยการกีฬาก็ลงมาประชุมกับเราด้วยพอสเองก็พูดไปชัดเจนแล้วความรู้สึกคือเราต้องทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดีนะรักษาระเบียบวินัยของทีมด้วยภาพแบบนี้เนี่ยเป็นภาพที่เราไม่มีใครอยากจะเห็นหรอกวินัยเป็นเรื่องสำคัญของนักฟุตบอลอาชีพเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พวกเขาแสดงออกเนี่ยมันผิดมากๆเลยตอนนี้เราต้องเรียนรู้ต่อไปนะแล้วก็ใช้พฤติกรรมเนี่ยปรับปรุงตัวกันต่อไปให้มันดีกว่าเดิมนะเข้าใจใช่ไหมแล้วเป็นแบบนั้นนะนั่นคือลุงพอได้สัมภาษณ์แบบนี้ทีนี้นักข่าวก็ถามต่อว่าแล้วคิดว่าจะทำมันได้ไหมในอนาคตจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่าลุงพอก็ตอบสั้นๆ3คำเหมือนเดิมนั่นก็คือ ถูกต้องจ้ะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ พูดถึงเดอะหนาวเหน็บก็มาคุยถึงเดอะหนาวเหน็บกันอีกสักรอบสำหรับโคพาเมอร์นะจ๊ะดาวรุ่งวัย 21 ปีที่กดไปแล้ว 20 ประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ และก็เป็นผู้เล่นคนสำคัญเป็นเดอะแบกแห่งเดอะบริดจ์เลยก็ว่าได้นะสำหรับพาเมอร์เนี่ยนะล่าสุดเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือโรคจิตของเรือรบสีฟ้าก็ออกมาย้ำอีกรอบหนึ่งว่าโคพาเมอร์เองเนี่ยขอย้ายออกจากแมนซิตี้มา 2 ซีซั่นติดแล้ว จนทำให้เป๊ปเนี่ยเหนื่อยที่จะรั้งไม่ไหวแล้วก็เลยต้องปล่อยไปอยู่กับเชลซีและฟอร์มดีในตอนนี้นั่นเองนะโดยคืนนี้เนี่ยนะโคพาเมอร์จะต้องพาเชลซีเจอทีมเก่าอย่างแมนซิตี้ในรอบรองชนะเลิศเอฟเอคัพฤดูกาลนี้เนี่ยเป๊ปก็สัมภาษณ์ก่อนเกมแบบนี้เขาบอกว่าเป๊ปก็พูดบ่อยแล้วนะเรื่องนี้เอางี้แล้วกันนะน้องหนาวเหน็บเนี่ยนะขอย้ายทีมมา2ฤดูกาลติดต่อแล้วทีนี้จะให้เป๊ปพูดอะไรให้เขาอยู่ต่อบอกเขาว่าอย่าย้ายเราจะทำแบบนั้นได้ที่ไหนล่ะเขาอยากให้เขาอยู่ต่อแหละแต่สุดท้ายเขาขอย้ายมา2ฤดูกาลแล้วก็ต้องปล่อยเขาเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากคือตอนนี้น้องโคพาเมอร์ยังอยู่กับซิตี้เนี่ยนะเป๊ปให้โอกาสเขาน้อยเกินไปตอนนี้เขาได้รับโอกาสเยอะมากที่เชลซีแล้วเขาก็ฝีเท้าดีเพราะนั้นเนี่ยเป๊ปเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะการตัดสินใจย้ายทีมมันเกิดขึ้นจากหลายเหตุผลเอาตามนี้เพราะว่าอีเป๊ปคงโดนหนักอะเรื่องที่โคพาเมอร์ย้ายมาอยู่เชลซีและกลายเป็นนักเตะคนสำคัญตอนนี้นั่นเองนะจ๊ะทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวชุดแข่งของบาร์เซโลนาทีมไร้ปัญหาการเงินในลาลีกาสเปนกันบ้างหลังจากก่อนหน้านี้มีหลายไอเดียเลยจะ move ไปใช้ของพูม่าจะผลิตชุดแข่งขันขายเองบ้างล่าสุดมันจะกลับมาจุ๊บปากกับไนกี้นะจ๊ะผลิตภัณฑ์กีฬาชื่อดังจากอเมริกาอีกรอบหนึ่งเรียบร้อยและจะขยายสัญญาไปอีก 10 ฤดูกาลนะโดยบาร์ซ่าจะรับเงินฤดูกาลละ120 ล้านยูโรเลยเขาบอกว่าจะเทียบเท่ากับที่พูม่าเคยเสนอมาให้นั่นเองนะก่อนหน้านี้มีปัญหากันเพราะว่ารับอยู่ที่ปีละประมาณ80 ล้านยูโรถึง85 ล้านยูโรแล้วมันไม่เพียงพอก็เลยไปขอเพิ่มไนกี้ก็เลยแบบเล่นแง่สุดท้ายพูม่าเข้ามา120 ล้านไนกี้ก็เลยต้องเกทับมารับที่เท่ากันนั่นเองนะและเขาบอกว่า120 ล้านยูโรต่อปีเนี่ย10 ปีติดต่อกันไม่พอยังจะได้รับโบนัสในการเซ็นสัญญาเพิ่มกับไนกี้อีก100 ล้านยูโรด้วยนั่นเองก็อาจจะทำให้สถานการณ์ทางการเงินของบาร์เซโลนาเนี่ยดีขึ้นก็เป็นได้ในซีซั่นหน้านะจ๊ะไปดูเดอะสัพพยอกคนใหม่กันหน่อยอย่างมัตส์ ฮุมเมลนะเซนเตอร์แบ็กของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะจ๊ะล่าสุดออกมาโพสต์ในโซเชียลมีเดียของตัวเองนะสัพพยอกลีกตัวเองอย่างบุนเดสลีกาว่าเป็นลีกชาวนานั่นเองนะโดยก่อนนั้นเนี่ยคำว่าลีกชาวนาเนี่ยมันเคยมีผลมาจากที่แฟนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยไปสัพพยอกไปเยาะเย้ยถากถางลีกของลีกเอิงฝรั่งเศสว่าเป็น farmer league ลีกชาวนามีแต่พวกใช้พละกำลังไม่ได้เก่งกาจอะไรเหมือนพรีเมียร์ลีกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ล่าสุดเนี่ยนะทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีแค่ทีมเดียวที่หลุดเข้ารอบรองชนะเลิศนั่นก็คือแอสตันวิลล่าในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกส่วนยูโรปาลีกลิเวอร์พูลเวสต์แฮมร่วงเรียบร้อยส่วนในแชมเปี้ยนส์ลีกซิตี้อาร์เซนอลร่วงเรียบร้อยนั่นเองจ้าโดยฮุมเมลก็เลยออกมาทวีตแซวสัพยอกลีกตัวเองนะเขาโพสต์แบบนี้บอกว่าแม่สัปดาห์นี้เนี่ยนะหว่านพืชหวังผลกันได้ดีเลยนะเพื่อนๆลีกชาวนาของเมิ่น <laughs> ก็กวนตีนดีเหมือนกันนะสำหรับมาซูเมลนั่นเองนะอ่ะก็ถือว่าเป็นสีสันกันแล้วกันหลังจากดอร์ทมุนด์เนี่ยกับบาเยิร์นมิวนิกก็เข้าสู่รอบรองชนะเลิศฟุตบอลถ้วยของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้นั่นเองนะรวมไปถึงเลเวอร์คูเซ่นก็เข้ารอบรองชนะเลิศของยูโรปาลีกด้วยเหมือนกันนั่นเองอ่ะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันเสาร์สุดสัปดาห์วันพักผ่อนหัวแก่แบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของเจ๊ดำเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok Line @เจ๊ดำ Official วก็ add มาสั่ง JD Jersey 2024 ได้ตัวละ 890 บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะจ๊ะ สั่งได้จนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้เท่านั้นและหลังจากนั้นเราจะหยุดผลิตแล้วไม่มีผลิตเพิ่มแน่นอนนะจ๊ะเจ๊ดำย้ำตรงนี้ก็รีบๆมาอุดหนุนกันนะอีหอยหลอดนะเอาละเหมือนเดิมนะจ๊ะเจอหน้าเจอตากันก็อย่าลืมนะอวยพรพวกแกแบบนี้ทุกครั้งเลยขอพวกแกมีความสุขมากๆในสุดสัปดาห์นี้เสาร์อาทิตย์นี้ฟุตบอลเยอะแยะไปหมดเลยพักผ่อนให้เต็มที่ชาร์จแบตให้เต็มเหนี่ยวก่อนจะไปลุยชีวิตกันต่อในวันจันทร์หน้าใช้ชีวิตอยู่กับคนที่แกรักคนที่รักแกให้คุ้มค่าที่สุดก็แล้วกันนะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่นะกับเรื่องเล่าเซ้าซี้ส่วนวันนี้ไปเว้ย